ก็เป็น ครั้งที่สองแล้วที่ผมมาวาดรูปนะผมไม่ดูตั้งแต่แรกเลยอะ มันไม่ค่อยสวยหรอก นะ เพราะว่าผมไม่ใช่แบบวาดรูปเก่งๆนะครับก็ เออแบบ เนี่ยเดี๋ยวผมไม่ดูเลยอะเนี่ยมีรูปที่ผมวาดไว้ตั้งหลายรูป วาดก็ไม่เสร็จนะ ดูดิ วาดไม่ได้เรื่องเลยผมเนี่ย อันเนี้ยคืออันที่ผมมาวาดสวยสุดแล้วนะครับก็ ผมจะบอกนะว่าผมอะ แทบจะไม่เคยวาดรูปเลยครับเพิ่งมาเคยวาดนั่นแหละ ในฝึกเพราะว่าตอนนี้แหละ แล้วผมก็แบบ นะ ดูเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ผมก็ดูตามเนี้ย อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะ อันนี้เป็นของเขาที่ให้มาดูนะครับผม แบบสวยมากนะครับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ